รัฐประหารคราวแรกที่คิดว่าตัวเองเข้าใจอะไรละ
จะ ครับ
จอมพลถนอมยึดอำนาจจากจอมพลถนอม
ฮะ
อ่ะจอมพลถนอมที่เป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติยึดอำนาจจากจอมพลถนอมที่เป็นนายกรัฐมนตรีในปี
ยึดอำนาจตัวเอง โอเค
สองพันห้าร้อยสิบสี่
ครับ
สองพันสิบสี่ เนี่ย
อืม
ผมจวนจะเข้ามหาลัยนะ
ครับ ยังไม่เกิดเลยครับ
ต่อมา
ครั้งที่สองละ
สองพันห้าร้อยสิบเก้า
ครับ
หลังเหตุการณ์
หกตุลา
ตุลาหกตุลา
อ่า
ค่ำวันนั้นมีการยึดอำนาจนะฮะ
อ่า ครั้งครั้งที่สาม
อ่าอันที่สามอันที่สี่ ปีสองศูนย์ถัดมา
ครับ
ดูมันจะตุลาคมอีกเหมือนกันนั่นแหละนะ
อ่าครับ
คราวนี้เป็นการยึดอำนาจของคณะทหารแทบจะชุดเดิมนะ
อืม
แต่ว่าตรงระหว่างกลางเนี่ยเดิมให้อาจารย์ธานินเป็นนายก
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นชุดใหม่กลายเป็นคุณเกรียงศักดิ์
อ่า เกรียงศักดิ์ชมนันท์
อ่ะ
อ่า
นี่ก็เป็นเป็นรัฐประหารหนที่สี่แล้วมั้งที่นับมานะ
สี่ครับ สี่
จากนั้นไปก็มีความล้มเหลวอีกสักสองสามหนแต่ก็สนุกทุกหน
อืม
เมษาฮาวาย
เมษาฮาวาย
ปีสองสี่
ครั้งที่ห้า
อ่าอันนี้อาจจะยึดไม่สำเร็จนะ
อ่ายึดไม่สำเร็จ
เก้ากันยาไม่มาตามนัด
อ่าเก้าเดือน
อ่าสองเก้าเรื่อยเปล่าเนี่ยอ่าสองเก้านะ
ครับ
วันที่หกนะ
หก
ต่อมาที่สำเร็จคือสามสี่
อ่า
สามสี่รสชเสื้อครับ
รสชเสื้อนายพลเสื้อครับ
ยึดอำนาจจากนายกชาติชาย
อ่า
นะฮะ
พลเอกสุนทรคงสมพงษ์อ่า
ใช่นะ เออเราไม่พูดถึง พฤษภาธมิฬนะเพราะมันไม่ใช่รัฐประหารนะ
ครับ ไม่ใช่รัฐประหารแต่เป็นประชาชนลุกขึ้นมาเรียกร้อง
อ่านะตอนนี้ อ่าตอนนี้เราถึงถึง ถึงสาม สาม
สามสี่เจ็ดละ
สามสี่ละ มันก็นำไปสู่การรัฐธรรมนูญปีสี่สิบ
อืม อ่า ซึ่งอาจารย์เกี่ยวเลย
พออีกครั้งหนึ่งก็คือ การรัฐประหารในปีสี่เก้าละ
อ่า ครั้งที่แปด
อ่าที่สี่เก้า
ครับ
ผมอยู่ที่ชิคาโกกำลังจะต้องไปพูดอะไรบางอย่างกับสมาคมนักกฎหมายสหรัฐอเมริกาเขินอยู่เหมือนกันอ่ะเพราะ
ครับครับ ตอนนั้นเป็นอาจารย์
เป็นรองปลัดกระทรวง
เป็นรองปลัดแล้ว โอเคปีสี่เก้า
อ่า จะต้องไปพูดเขาว่าไงเพราะทุกคน
อืม
แทนที่จะถามเรื่องที่ผมจะพูดถามเรื่องรัฐประหารเมืองไทยหมดเลย
อ๋อ แล้วก็รองปลัดกระทรวงยุติธรรมอีกอืม
เออจะพูดได้ยังไง
ครับ
คิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะ
อ่า
นี่ก็คือปีสี่เก้า
ครั้งที่ ครั้งที่แปด
อ่า
อืม
แล้วก็มาปีห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดครั้งที่เก้า
อ่าชีวิตอยู่มา
อืม
แมวเก้าชีวิตเห็นมาเก้ารอบ
ไม่แต่ครั้ง ครั้งที่เก้านี่ถูกเรียก ครั้งอื่นๆเขาเรียกไปทำอย่างอื่น
<laughs>
หรืออาจจะไม่ได้ทัน โอ้โห แต่ว่าพอฟัง
ใกล้เข้าไปเรื่อยๆชีวิตเนี้ย
เรียกว่าเก้าชีวิต เก้ารัฐประหาร เท่าที่ฟังมา
อืม